แล้วไม่ได้ลงหาของรอวะติ
อืม ลง
หกสี่อ่ะ
เออลง
ไอโทเค็นนี่เฮียเต็มเลยเฮีย ลงกระสุนเงี้ยตีกระสุนที่ตีไม่มีอะ
เลยปิดตัว
กระสุนเฮียนั่นแหละกระสุนเฮีย
เหี้ยชอบซีโร่เดี๋ยวแม่งแม่งรู้จุดศัตรูอะ
แต่อัปเดตมาวันอาทิตย์แหละ
อืม
ที่เห็นนะน่าจะห้าโมงที่มันประกาศแต่ไม่รู้ว่าจะมาเหมือนรอบก่อนไหมสัตว์รอบก่อนอยู่ๆก็แบบ
อืม
บอกมาเย็นแล้วมันก็มาก่อนไอ้เหี้ย
เฮียกูเล่นตัวเฮียอะไรช่างแม่ง
นี่ไอ้เหี้ยบอกแล้ว
เฮ้ย แม่งเอาตัวพีให้กูเลยวะกิดร็อก
กาโม
อยากจะให้ฉันเล่นขนาดนั้นเลยเหรอ
อะไรวะอะไรแกอยากใช้เล่นเลยเลย
ยังไม่รู้กูยังไม่รู้เลย
Your drone to locate a bomb.
คือ เมื่อกี้กูไม่ได้เลือกตัวมันเลือกตัวให้กูใช่
ไอ้
ได้กิดล็อกเหมือนเดิมเลย
เกมมันเลือกตัวที่เราเล่นบ่อยสุดให้
กูเอ่อห้องแถวเนี้ย
ห้องปาร์ตี้ห้องปาร์ตี้
ห้องปาร์ตี้เหรอ
มีสองห้องคือห้องปาร์ตี้กับห้องเครื่องยนต์ถ้าห้องเครื่องยนต์ไม่เจอก็แสดงว่าห้องปาร์ตี้
โอเคห้อง ปาร์ตี้
Your drone has found a bomb.
โอเคคือห้องเครื่องยนต์
ไอ้เหี้ยหนึ่งหมื่นไม่แจกแล้วอะเจ
อ่าวกูไม่ได้หนึ่งหมื่นพรุ่งนี้ตอนเที่ยงเหรอ
ไม่ได้แล้ว
อ่างี้กู
บอกเลยเหี้ยเทคนิคหาเสียงไอ้สัส
มาละ
<laughs> มันทำจริงไม่ได้ทำจริงเงินเฟ้อ
ไปไหนอะดิคุด
ไม่ได้เงิน ดิจิมอนแล้วเหรอไม่ละ
Ten seconds to go.
ไม่ได้เลยอะบอกเลยเหี้ย
อุ้ยเหี้ย
เฮีย อะไรวะเนี่ย
Insertion in five seconds.
ไอ้เฮียรีคูณฆ่ากันเองชัวร์เลยสัตว์
คือมึงคิดตาม หลักเศรษฐศาสตร์มึงไม่มี
Located a bomb.
ทางทำได้หรอกเว้ย
Make your way to its location and defuse it.
เฮียก็ว่าเพื่อนกันแบบนี้มัน
เศรษฐกิจแม่งเป็นอย่างนี้เหี้ย ขอจัดระเบียบโดนหน่อย
โอ้ยขวากูเลยดาบโอ้โหไอ้เฮียอิมแพคอิมแพคหน้ากูเลยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เลย สวยดาบ
โอเคเพื่อนมันเข้ามาแล้วเหี้ย
มันเหลือเหลือขบวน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 ชั้นสองชั้นสอง ชั้นสองเป็นพี่รีคูด
อุ้ยไอ้เหี้ยรีคุด
จะแล้วชั้นสองตรงนี้
โอ้ยเพื่อนเล่นบอสจีสัตว์
ตรงนี้นี่หน้ากูหน้ากูอีกตัวหนึ่ง
บันไดบันไดบันได เจดันไปเลยเจดันไปเลย ดันไล่ที่ดันไล่ที่
อยู่ไหนไปเนี่ย เอ้ยมันเป็นเมโตรด้วยว่ะเนี่ยน่ะกล้องเมโตรตรงเนี้ย อ่าอยู่ตรงนี้ บันได
Op four last stop standing.
รีคุด บันได
โอ้ยมาว่ะ
เจกลางโล่แล้วถอยหลัง
Defuser is online and active.
ไป
อะไรวะยัง ไม่ได้ทำอะไรเลย
Op four eliminated.
แม่งรีโค้ดทุกตัวเลยไอ้เหี้ย เหี้ยรีโค้ด วันสอง
อาจจะปั่นเพื่อนไง
เออ
เนี่ยไอ้ของไอ้หนึ่งหมื่นเพื่อไทยเนี่ยชอบมีคนบอกว่าได้อะกูบอกเลย
ได้กระเฮีย
มึงคิดตามหลักเศรษฐศาสตร์ยังไงมึงไม่มีทางได้ เพราะมึงแจกปุ๊บเงินเฟ้อหนึ่งหมื่นมึงอ่ะกลายเป็นหนึ่งหมื่นมึงเหมือนอารมณ์ กลายเป็นหนึ่งบาทไอ้เหี้ยเชื่อกู
มันก็เหมือนกับไอ้เหี้ยเป๋าตังค์ที่ไอ้เหี้ยประยุทธ์แจกเอาวะขนาดประยุทธ์แจกแจกไม่ถึงนี่เลยพัน
อืม นั่นแหละ
จะบริจาคให้คนหนึ่งหมื่นบาทดิจิมอนมีตอนเที่ยง
เฮียไอของประยุทธ์นั่นก็ทำเงินเฟ้อไปเท่าไหร่แล้วจริงๆแล้ว
Need to use your drone to locate a bomb. Be advised your drone has located a bomb.
เฮ้ยห้องปาร์ตี้ของจริงดิ
เหรอ
เออห้องปาร์ตี้ ไอ้เชี่ยมันลงอะไรฟอสเต็ม นี่กูเจอผู้เล่นใหม่เลยเจอผู้เล่นคนตีนมาเนี่ย
อุ้ยไอ้เหี้ยดีโค้ด
เจอกวนตีนแล้วเหรอ
แม่งเจาะตรงนี้ด้วยสัตว์
Insertion in ten seconds.
แม่งเล่นบันไดเหี้ย
มันมีในคุกกี่คนเนี่ย สามคนใช่ไหมที่กูเห็นอย่าง
Five seconds before insertion.
น้อย
อีล่า
เพราะเมื่อกี้เมื่อกี้มันมีสองคนที่เล่นที่
Bomb location and defuse it.
เล่นตัวปกติคือเมโตกับไอมิลา
ไม่ได้ตัว
กูเข้าเลขห้านะแต่ว่ากูไม่ได้เข้าไปในห้องนะ เดี๋ยวกัน
โอ้ยแต่มันเข้าออก
พี่แค่เล็งมั้ง
เฮ้ยอยู่ข้างล่างตัวหนึ่งเว้ยเสียงโทรศัพท์เบลเลอร์เลย เสียงโทรศัพท์เบลเลอร์เล่นไม่ถูกต้องว่าเสียงโทรศัพท์ดังใหญ่เลย
Deploying drone.
ดาบเลยกูกำลังให้
เอ๊ะทำไมมันไอ้นี่ไม่ได้วะ
ดาบซ้ายมีนะดาบเก็บตัวซ้ายก่อนไหม เมื่อกี้กูได้ยินเสียงโทรศัพท์อยู่ด้านซ้ายเนี่ย
เดี๋ยววะ
เนี่ยเนี่ยซ้ายมึงเนี่ยมีโทรศัพท์เสียงโทรศัพท์เนี่ยไม่รู้อยู่ไหน
เฮ้ยนี่วาคิลี่อยู่ข้างบน
เหี้ย
ทางสะดวก
เฮ้ยนี่จะได้นี่นี่อีละอีละนะกูอีละนะกู แย่กูว่าอะไรสัตว์เสียงโทรศัพท์มึงนี่ไอ้เหี้ย
ฝั่งนี้มีฝั่งนี้มี
กูขึ้นขึ้นได้ปะ
ฮัลโหล
ฮัลโหลฮัลโหลฝั่งนี้มีนะ
สวย
ฝั่งเลขสี่มี
อ่ะข้างบนอยู่บนหลังไอ้นี่เลยว่ะกูโดนยิงอยู่
ห้องห้องบีเคลียร์นะห้องบีเคลียร์นะ
แล้วให้กูขึ้นไปยังไงอะ <laughs> มันขึ้นไม่ได้อยู่ดีอะ
เจเดินขึ้นไป
ตีมันมันมันอยู่ขวาเนี่ย ตีตัวนี้ตัวนึงตัวนี้ตัวนึงตรงนี้
เฮ้ยไอ้เหี้ยดีเซียนข้างหลัง ตรงนี้ตรงนี้
Laying cover smoke.
อุ้ยไอ้เหี้ย
Loading mag.
อยู่ตรงไหนอะเจ
ตรงสโมกอยู่ตรงสโมก อยู่ตรงสโมก
อยู่เลขห้าอยู่เลขห้าเป๊ะๆเลย
เจกันหน่อยเจเข้าไปกันหน่อย
เออ
กันหน่อยกันหน่อยกันหน่อย
ได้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  ตีว่างเลยอ่ะว่างเลยตี
โอเคไม่ต้องไกลไปไกลนะ
กูหาไม่เจอเลยซ้ำมันอยู่ไหน
กันไว้กันซ้ายหน่อยซ้ายหน่อยซ้ายหน่อย
Bomb
หายไปไปถอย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 
ถอยถอยเลยถอยถอยถอย ตีหน้ากูหน้ากูสองตัวหน้ากูสองตัวตี
โอเคโอเค
กูตายแล้วตีมันอ้อมมายิงอ่ะ
โอ้ ยเฮียกูโดนเหมือนกันวะ
One friendly operator remaining.
ไปไหนกันหมดเนี่ยไอ้เฮีย
เฮียแล้วเหลือรีคูด <laughs> เหลือรีคูดเต็มเลยครับ
The defuser has been destroyed. Mission failed.
เหี้ยแล้วเมื่อกี้กูเอาไอ้เหี้ยนั่นมานะกินล็อกนะแม่งไม่ได้แก้หรอกไอ้เหี้ยไม่น่าเอาตัวเหี้ยนี่มาเลย ห้องเหี้ยเลย
ห้องปาร์ตี้ห้องเดียวกันเมื่อกี้
อ๋อ ห้องดี
ห้องปาร์ตี้
อะไรมาวะเฮียถึงบอกว่าไม่ไม่ควรเอามาเลย
เมื่อกี้เดี๋ยวเล่นเทอร์ไมต์ไง
กูเอากูเอาเทอร์ไมต์มาเหี้ยไรประโยชน์ชิบหาย
ก็ไม่ได้เอามาจริงๆแบบนี้เลย
ใครก็ได้เอาเจาะมาหน่อยตรงนี้ต้องเจาะต้องเจาะแบบเล่นแบบแม่เมื่อกี้
โอเคได้เลย
กูยังไม่รู้เลยว่าตามเมื่อกี้แม่งเล่นยังไงอะ
เออตีตีถ้าได้ดัดเรือเด็กกูบอกจุดไอ้นี่ให้ตีไปเจอคนเล่นคนหนึ่งมาเว้ย กูเคยเล่าให้ตีฟังไงว่าที่มันเล่นด่านเรือแล้วมันไปหาได้เฟสไลฟอร์แทข้างหลังเออเดี๋ยวกูจะให้
ได้
ตีไปไปเข้าติด
Secure the bomb.
<laughs> กูกูลองสองสามรอบละกูตายทุกรอบเลย
คำตอบคือไอ้เฮียตีจะตายด้วย
เดี๋ยวนะ
แต่อย่างน้อยคือตายแล้วมีประโยชน์มากเลยตอนนี้
ว่ากูจะฝึก Bandit Trick เนี่ยตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้จอไหนเลขสองจอไหน
ยอมใจ
กูจะฝึกเล่น Bandit Trick
Ten seconds.
ที่ไปร้านนะ
จะจบแล้วเล็ง
Op four located a bomb.
โอเคกูอยู่ชูติ้ง เลยนะ
Five seconds left.
เอาไปอ่ะ
ฮะ
ไอ้ตรงนี้ไม่ปิดให้หมดอ่ะ
ไปอ่ะ
หมายถึงอะไร
Op four located a bomb.
ไปนะ
Ready to engage.
ก็ เพราะว่าเออ
มีว่าด่ามีปะ ถ้ามีบอกกู
เพราะว่าเพราะว่าไปร้านเยี่ยมเลย
เราปา
ฮะ
มา
ก็ไปร้านไง
อ่ะแล้วใครเข้าบ้าน
อืม
เราไม่ต้องมีใครเข้าบ้านเนาะ
ดอก
อุ้ยไอ้เหี้ยโอ้ฝั่งนี้มาไอ้เหี้ยเธอไหมเธอไหมหลบอยู่หลังตู้
เพราะเรา เอาสองคนแล้วคนที่สวยเหรอ
สวย
ฮะ
โอ้ ตายหมดเลย
ไม่เขาจะไปทำธุระให้ฉันเลย
ฮะ
หน้าด่าตัวหนึ่ง
One friendly operator remaining.
เอ้าเฮียตายหมดเลย
ฮะ
มีเอียหน้าด้วย
ทำตะกรุด
นั่นน่ะหน้าเจสองตัวเลย สองตัวเลย
แกเราหาเขา
เสียงอะไรวะ
ไปวันแล้วก็วันศุกร์ก็มีทางวีซ่าแล้วเสาร์อาทิตย์ก็ไป
กูได้ยินเสียงคนเก็บอะไรสักอย่างกูก็ เลยหันหลังไป
All friendlies were
มันวาง
เมื่อกี้
eliminated.
มันวางบีชาร์จ
เออมันกำลังวาง
ไม่ถึงแล้ว
เออ
อืม
เราเราก็ไปร้านเราใช่ไหม
นั่นแหละไอ้สัตว์กูแบบ
ไม่ใช่ แต่ว่าก็
ไอ้เหี้ยแล้วเมื่อกี้ว่ามึงตายหมดสี่คนตอนนั้นเลยเหรอวะ แสดงว่าไม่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 มีใครอยู่ในห้องกูเลยอะดิ
อยาก อยากให้อยู่บ้าง ยังไงวันฉันยังไงวัน
เฮ้ยกูตาย กูตายแล้วกูพาราด้วย
เมื่อกี้กูกูกำลัง
จันทร์อ่ะ ก็หยุดแล้ว
ดักอยู่ไอ้เหี้ยแล้วกู
กูกะจะแบบ Bandit Trick สักหน่อยยังไม่มีใครมาเลย
ใช่พอไปวันหนึ่งฉันอยู่บ้านนะ
ไม่ได้ละเดี๋ยวต้องเล่นพี่แคนแล้วว่ะ
ก็จะรู้นอนหนึ่ง
ไอ้เหี้ยเล้งมันโคตรเสียงดังเลย
พอพอ
เล่นแคสซิโร่ได้ไหม
เออ
พอได้เห็นได้เนาะ
เวลาเราเป็น ว่าแบบที่
เหี้ยเล้งมันโคตรเสียงดังเลย
ใช่เล้งหน่อย
เย้เดี๋ยวรัด เย้เดี๋ยวรัด
Secure the area.
เนี่ย
Keep the bombs protected.
สเต็กจะบอก
เราเข้าไป
ไอ้เหี้ยคือปกติก็พูดเสียงเบานะแต่พอมีพี่แม่งอยู่เท่านั้นเลยเหี้ยเสียงโคตรดัง ไม่ต้องตีไม่ต้องเจาะไม่ต้อง
ก็ปิดสักอันดิ
ข้างล่างแลพอร์ตพอป่ะ
Ten seconds remaining. Five seconds. Bomb location secure.
โอเคเฮีย เจาะยังไงให้ เดินไม่ได้
Op four has located a bomb.
เจาะแล้วกู
ไอ้ ลูกซองเอมันมันไม่ใช่ลูกมันไม่ใช่ลูกทรายเป็นลูกนี้รักเหรอ
อืม
เฮ้ยหน้าด็อกหน้าด็อกหน้าด็อก
เอ้า
เอามารู้ตาย
เดี๋ยวเป็นเป็นพี่เมย์ไปละ
เออ
เฮ้ยเจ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 ฝั่งเอฝั่งเอฝั่งเอ
หน้ากูก็มีตี
ตายตายตายโอ้มันล้มตัวหนึ่งล้มตัวหนึ่ง มันพยายามจะเข้าห้องมันพยายามจะเข้าห้อง อยู่ขวาตัวหนึ่งดับ
ตรงนี้ตรงนี้ด่าตรงนี้ตรงนี้เลขสองตรงนี้
ไอไอไอตรงที่ล้ม
ตรงนี้เลย
ไอตรงที่ล้มอยู่ตรงข้ามมึงเลย ตาย สวย
เอ้ยเข้าไปแล้วเข้าไปแล้วตรงนี้สองตัวสองตัวสองตัว
ตัวตัวหนึ่งรอตัวหนึ่งรอเพราะว่ามันโดนกูยิงล้ม
ดาบดาบปลาซีโฟป่ะดาบมีซีโฟป่ะมีซีโฟป่ะปาปาไปเลยปาไปเลย
สวย
ตายนี่
ตาย
Op four, last
ซ้าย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 
ตายตาย
operator standing.
สวย
เออนั่น แหละ
Op four eliminated. Mission successful.
ปาไปเลยปาไปเลยมันอยู่ในห้องสองตัวไอ้เหี้ย กูว่าผู้เล่นใหม่แน่เลยตีไอ้พวกไอ้พวกเหี้ยเนี่ย กูกลัวแค่ช็อตแม่แม่งอยู่นิ่งๆไอ้สัส
หรือไม่ก็อีกอย่างหนึ่งคือมันโดนกูยิงล้มไม่ใช่เมื่อกี้ มันน่าจะเจ็บตัว
มันอยู่นิ่งๆเฉยๆเลย
อีกตัวหนึ่งเดินหนีนะ
เว้ย ว่าผู้เล่นใหม่ไม่ไม่มีบาว่าอะไรเงี้ยเดี๋ยวเล่นบาว่าไอ้เหี้ยไม่เปลี่ยนเล่นเมโต เลย
เดี๋ยวเจาะตู้เย็นว่ะเดี๋ยวนะเจาะตู้เย็น
จอดตู้เย็น จอดได้ด้วยเหรอจอดตรงไหน
มันมีมุมปีนขึ้นมาอยู่อ่ะอย่า
อ๋อไอ้ไอ้ซ้ายห้องซ้ายป่ะไอ้กูกูทำอยู่แล้วทำประจำอยู่แล้วติดกัน
เออ ทำเลยเนี่ย
แต่ว่าติขึ้นปิดแฮทได้เลยดิห้องนี้มีแฮท
ไปปิดให้ได้ ไม่เชื่อ
Secure the bombs.
เขียจะบอก
ต่อนะ
อ่ามึงบอกจะจบแล้วแล้วทำไมยังปิดแค่อยู่วะ
จะจบแล้ว
ตอนแรกมันจะจบอะไรอ่ะ
ไอสัตว์เกมเคี้ยนี่มันมีกี่รอบไปเย็ดแม่
ติ๊กติ๊กให้หน่อยติ๊กให้หน่อยติ๊กแทบให้หน่อย
เดี๋ยวมันเต็งอะเด็ อยู่แถวห้องกันตี
Be advised, a bomb location
โอเค
คือแถวห้องบีอ่ะ
has been compromised.
นี่นี่นี่ตี อ่าเดี๋ยวแถวเนี้ยแถวเนี้ย
เจอละ
นั่นแหละตอนนั้นแหละ
โอ้อะไรวะเนี่ย
แง่ พูดอย่างพูดอย่างเกมเฮียนี่แม่งชอบโดนตก
อ้าว ชิบหาย
Seconds to insertion.
อีแพ็กแม่งโดน
แล้วกูกำลังจะปิดไอ้เหี้ย โอเคไม่เป็นไร
กู กูก็ไม่รู้ว่าไอ้แพ็กมันจะโดนได้ตี
พี่ลองไปเลย
อะไรวะ
ไม่เป็นไรตีตีโดนขึ้นเดินลงตรงนี้เอา
Op four has located a bomb. Get ready to engage.
เมื่อกี้คือไอ้ตีมันก็ได้ปิดแทนไปแล้วกูระเบิดไอ้ตรงนี้จะกูจะได้ขึ้นมาข้างบนได้
อ่า
Your location has been compromised.
ไอ้เหี้ยไลฟ์ฟอร์สหมดเลยอะไม่มีที่วางอีกแล้วช่างมัน
ระดับ
เฮ้ยเพื่อนฆ่าได้ไหม
เมื่อกี้อย่างหาตีไปลงลงมา
ผมไม่รู้ว่าเขาไปเลย
ไปส่งเขาเขาแค่ไปทำเขาเอามอเตอร์ไซค์ไปที่
มันไปถึงทีเลย
มีฟันหักนะมีไม่อยู่วะ
เหมือนจะอยู่ฝั่งตีนะตี
มันหักเลยอ่ะ
อ่าอ่า
เมื่อไหร่อ่ะ
อืมเดือนเดือน ไม่ใช่แบบโดนเกลือไปตีหรือว่า โดนแก้ว
โอ้เพื่อนเหมือนจะแตก
ที่มันชอบ
ไป
ไก่แก้ว
ต้องเรียนหักไปยังไงอ่ะ
ไม่ทราบ
แก อยู่ๆมันก็หักเหรอ
จะนั่งที่ นะ กับกับท้องที่มัน
You are being followed.
ไหนไม่เห็นรู้เลยเลยไม่ได้บอกอ่ะ
อุ้ยเหี้ยแจ็คเกิลไอ้สัตว์แจ็คเกิล
ใช่
ช่วยด้วยช่วยด้วย
แค่ว่าเอาทิ้งให้เขา
แล้วเขาได้ชั้นได้ชั้นสองอ่ะ
แจ็คเกิลแม่งสแกนกูไม่ไม่ไม่
You have been exposed.
เดี๋ยวหัวมากเลยตอนเนี้ย ซ้ายหนึ่ง มีตัวอยู่หน้ากูติ
อะไรอยู่ปะ
โอเค
นะ
หน่ากูด้วย
เนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย
อยากได้อยู่ปะอยาก
ไอ้ไอ้ตรง
ตรงเนี้ยตรงเนี้ย
ได้อะไรอะ
ไอ้ตรงนี้ไม่ต้องเปิดนะติกูปิดไว้กันมีคนวิ่งมาทางหลังกูเฉย
ไม่อยู่แค่
โอเคแจ็คเกิลฆ่ากูตายมันอยู่ข้างนอกเลย
ไม่อยู่
มันอยู่ตรงนั้นแหละเจ
อืม
ๆมึงว่ามันเข้าห้องนะ
แต่แบบก็แค่แบบ แค่อยากอยู่เฉยๆเฉยๆอะ
จริงไม่ต้องเล็งแม่งก็ได้เล็งตรง
เฮ้ยทำไมเสียง
อ้างกู
กล่องก็ได้
มันใกล้
ได้แหละไอ้สัส
อะไรนะ
มึงจังวะ
ไม่ได้อยากอะไรแต่ว่าอยากอยู่บ้านเฉย
มันอยู่บนหัววะ
พอ
ไม่อยู่นะ
ๆเฉยๆแต่ว่าวันไหนก็ได้อะ
ไม่อยู่นะไม่มีใครอยู่
เดี๋ยวดูกล้องให้
ว่า
แล้วแก
เฮ้ยเห็นตัวหนึ่ง
แล้วก็ตอนนั้นไปต้องมาทำงานผัดเนี่ย
เออตรงตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เจ
Op four, last stop
ตรงนี้ตรงนี้ดับ
อีบีไปละ
อะไรมันก็ถามไม่ถอยแก
โอเคโอเคโอเค
มันเดินไปฝั่งนู้นละเดินเดินไปขวาละเดินไปขวาละเดินออกไปขวา
นี่ใช่ไหม
มันมันยังอยู่นะยังอยู่ขวาอยู่
แต่เราเรียกความมันก็อยู่บ้านที่ จากโดน
เออหน้าเพื่อนหน้าเพื่อน
เขาก็เกิดไป
Fifteen seconds left.
มันต้องเข้าละมันต้องเข้าละ
ไปแล้วรถเรือ
ตัวเดียวตัวเดียว
เอฟ เคดี
ว่า
มั้งกูว่า
Ten seconds to go.
เออ
Friendlies victorious.
เฮีย
Hostiles eliminated.
ว่ากูเอากล้องเมโตยิงตายตัวหนึ่งไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยด่าไปฆ่าเจ็ดเลยวะ กูต้องกูต้องทำกูต้องทำตัวไงวะ
วันนี้กูสบายใจ
easy อ่ะไอ้เหี้ย
อะไรวะ
<laughs> เฮ้ยแต่ไอ้ดาบมันแบกต้องไม่ตีเรนโบว์อ่ะ
คุณพฤหัสอะไร นั่นเนี่ย
ไอ้ดาบแบกกูหลายรอบละ
easy
ถ้าเดี๋ยวนะไม่ใช่ก็
เกาลัดเข้ามาแล้ว
ก็ถึงก็